วันนี้อูจะพามาอัปเดตแคมเปญในเดือนพฤศจิกายนครับ เดือนนี้ราคาจัดจำหน่ายของ neta V อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หลังหักส่วนลดที่ทาง Neta ให้ ห้าหมื่น บาทครับ หรือลูกค้าจะสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ แปดพันสี่ร้อย บาท และผ่อนในราคาเพียง เจ็ดพันแปดร้อยสิบสี่ บาทครับ ส่วนแคมเปญของข้าราชการยังมีให้เหมือนเดิมครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับ ของแถมที่มีของ neta ติวานนท์ปทุมธานียังจัดให้จุกๆอย่างนี้เช่นเดิมครับ สนใจแคมเปญสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานรถโทรหาอู๋ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า หก เก้า เก้า สอง แปด ครับ อู๋ยินดีดูแลตลอดเวลาครับ สวัสดีครับ